What did you say against law? Me, no, no. ทักทอนกย y o n รับสวัสดีครับหมอนกยุงสวัสดีสวัสดีครับอ้อนกยูงยูชาลียูทุเี่นวันนี้ลุสวยดี้ล้ว thank you thank you มากมไม่ทักทอลุ So, you you so mang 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 very good Today, I'm um, nice nice to meet you Nokyung Nice to meet you too Charlie Friend hmm we friend I'm happy with friend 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 you, you can you can speak Thai <laughs> Oh, oh no. uh, sorry, we we speak okay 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 Kokung okay. ta ah uh. hmm จิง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 ชาลีค่ะเออฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่มีคุณอยู่กับฉันเช่นกันคอบคุณครับวีเพนวีเพนวีเพนไอทวีเพนเดจริงจริงเอ้เออ้ยปนออมนออมนออื p เพนอืมเพเออ เราจะมาดูเราจะมาดูวันวันนี้ผมขอ talk with my friend I วันนี้ผมขออนุญาตเข้ากับทุกคนนะครับผมเพราะว่าทุกคนน่ารักน่ารักหมดแล้วครับผม yes yes ชอบ yes นุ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 คนไทยค่ะนุคนไทยค่ะ can you write d o w n your name Thai show people ah hmm ah my name yeah yeah ไท e วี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  my name อ h write out your name in Thai write out your name in Thai show people Thai my name อืมอืมอืมวันนี้ผมขออนุญาต เจอเพื่อนๆทุกคนที่เป็นโคเรียนะครับผมต้องเข้าใจผมด้วยนะครับใครมาวันนี้ผมดีใจมากผมเข้าไปหักนต้องต้องดีใจกับผมนะครับผมโอเคเพื่อนๆถ้าใจจริงเพื่อนเพื่อนต้องแกล้งกัน this is my this is my sorry it's my name Thai is my name โอ้เก่งมากๆนะครับผมอืม and ชื่อทักทุดหนูอื hmm. ม BPK one game okay one game yes and and um can you can you sing this song for me for people Thai um ก้น ฝนร้องไงว่าเพื่อนเพื่อนเพลงเพลงฝนที่เขาเคยเคยร้องนะเพื่อนเพื่อนสำหรับผมนะครับทุกคนต้องต้อง,องแฟรกันนะครับวันนี้เป็นวันสำคัญพีเคของทุกๆคนเนาะก็มันเป็นอะไรที่ใครจะเข้าาอ,ง yeah, องท้ายท้ายท้ายเพลง Yeah ท้ายท้ายซง You know you know you know r a i n songYeah yeah yeah ร้องเพลงให้เพื่อนเพื่อน You know you know r a i n song and p e t ดเพ็ดใจซง can can <What? S 2> can you sing this song for people Thai oh okay oh, I I'm I'm l a i <'m, S 3> n <one. S 1> song and pet dog song sing l a i n okay rain okay so ขอบคุณค่ะอ๋อ oh. นี่เราต้องแปลกันทุกคนนะครับคนต้องต้องฟางเข้าเทียนเพราะว่ามันใกล้วันของแต่ละคนนะครับ พอใจนะเพื่อนๆทุกคนทุกค,คนก็ต้องรักมันคือคนที่นั่เข้ากับใครๆเลยได้ครับรักมากๆกควรมีความสามารถ้อสโจฉันยังรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แบ่งปันเพลงของฉันกับคนที่น่าทึ่งเช่นนี้ขอบคุณ Yes sir you let's go later วิส <Class S 3> ุุขค้นค่ะคุ้มากเลยจริงจรคชาพลีสุขคุ้ค่ะเน่โชคคามินไมเคิลเฟนคามินยูรัพเต้นก็อยูยูคุณเก่งมากมากชาลีวีพลยดวี ที่จะอ่อยที่จะให้ทุกคนได้มาเห็นภาพของมทุกคนขอโกวธใจว่าไม่เป็นไรนะครับวันนี้ทุกคนต้องแฟร์กันหมดนะครับถึงกำันเป็นช่วงสำคัญไม่ตๆองแบบเข้ากับอะไรนีดหนึเข้ากับว่าจะเป็นน้องเจสใช่ใช่ใช่ครับสอบอือใช่ใช่ใช่อ๋อฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขทุกวนันใช่ Yes. Ah, yes. Ting right. ting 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 ting. Nok hey, Good luck. Every day, every day. Okay. Me too. Hey. Me too. Ka. See you next time, Nok yung. i see you next time too. Uh, Um. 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 my Charlie. P Charlie ka. Yes, yes. ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณ <Yes. S 1> มาเป็นคนแรกในวันนี้ So my l a n g l a g e l i s t e n so k อ k คุณมากค่ะคุณนักกลัมนักยิม Okay okay see you next time too Fandika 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 Sir ขอบค k ณค่ะ l i ล see you next time <Bye. laughs> Okay thank you ขอบคุณค่ะ How oh. <laughs> mm. I uh. mm. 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 <laughs> <laughs> bye. Okay fire, okay, See you bye. see you soon. <laughs> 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 신구할거야응온인신구와굿굿 타이밍 타이밍 이즈 굿야굿우더넥 타는 냄새 안나요 야긴장이 으으 하고 브레이크 템파이어 불불불불불 푸시 푸시 저 차이니즈 푸푸푸 is 불불불야불또 It's fire so Yes! My yes. bones, my heart! Yes. <laughs> I, can, I can look <laughs> fire! Yes, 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 straight, yes. yes. Yes! Thank and you! And then China next time, and then I'm you your girlfriend. Mimi. Ah, uh, Aha, you... Shikari, ah, shikari. Ah, okay. next, next time, you and me go yeah, Next time. Ah. Yes, yes. Mm, ah, okay, and Long and hair, long me. hair. We meet again, you hug me, okay? Okay, okay, Guangzhou. Uh, mm. Thank you, Simon. Okay, okay. thank you <Bye S 1> Johnny <olly. S 2> bye bye Chinese plane ฮ่าฮ่าฮ่าฮึม bye bye ฮึม bye bye ม see you next แค <laughs> <c oughs> ่นี้ใครไม่ใช่พ่อบ้านเจคกาก็ถอยไปนะครับ <c oughs> วันนี้ผมโหดวันนี้ผมมาโหดแม่งสรุปกูยังไม่ได้ร้องเพลงสักเพลงกับเพื่อนเลย อ,อ้าวมามามากันให้หมดวันนี้ผมดีใจได้เจอเพื่อนๆแล้วก็มาเจอเพื่อนๆหันหน้าอยู่ไหนอะบอกฮันหน้ามาเลยถ้าถ้าถ้าว่างวันนี้คุยทุกคน